เอาละครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผม <laughs> ในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปทำการเล่น map ในเกม Roblox map หนึ่งนะครับผมที่มันเกี่ยวข้องกับสัตว์ประหลาด แล้วก็มันเป็นเกมที่เกี่ยวกับการเอาสัตว์ประหลาดมาตีกันเหมือนเดิม หลังจากที่ทุกคนได้ทราบข่าวกันดีแล้วนะครับว่าเกมที่เรารักตอนนี้ได้ปิดไปแล้วใช่ไหมเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างมากนะครับแต่ว่ายังไงชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไปนั่นเอง ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเล่น map อื่นกันบ้างนะครับทุกคนแต่ว่าผมจะขออนุญาตไม่พูดชื่อ map ก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะโดนลิขสิทธิ์อีกหรือเปล่านั่นแหละก็เลยขออนุญาตไม่พูดก่อนนะ แต่ทุกคนก็น่าจะรู้ชื่อ map เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับว่า map นี้มันคือ map อะไรนั่นเอง ลองไปหาดูกันได้นะครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาลองเล่นกันดูนะ ถ้า work ถ้าสนุกก็เดี๋ยวค่อยเล่นกันไปยาวๆเลยก็แล้วกันนะ รู้สึกว่าจะมีตัวละครอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนผมก็พาทุกคนมาอยู่กันที่หน้า map กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะก็จะมี UI ต่างๆ ดังนี้เลยนะ ก็จะมี Play มีไคจู มี Setting มี Store นะครับร้านค้าแล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะเป็นตัวละครของเรานะแล้วก็จะเป็นหน่วยเงินในเกมนี้มีชื่อว่าอูรัมนะออรัมหรืออูรัมนี่แหละนะครับแล้วก็จำนวนคิว ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมก็เคยเข้ามาเล่นบ้างแล้วพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เคยถ่ายคลิป แต่วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสดีก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูกันด้วยก็แล้วกันนะโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูกันที่หน้าไคจูกันก่อนดีกว่า ดูสิหน้าไคจูนะครับก็จะมีตัวอะไรกันบ้างโอ้โหก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเอาข้ามไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ลิขสิทธิ์แรงซะเหลือเกินนะแต่ว่ามันก็เป็นตัวละครเริ่มต้นนั่นเองนะครับก็คืออ่ะนี่เลยนะครับผมตัวละครตัวนี้นั่นเอง แล้วก็ตัวละครตัวอื่นจะมีทางด้านของนี่อะไรเนี่ยเจเนซิสหรอโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยเท่ดีนะครับแล้วก็จะมี requirement ดังนี้ ซึ่งก็ใน map นะครับผมก็จะมีการบอกสถานะ stat ต่างๆของตัวละครนะว่าจะมีท่าอะไร damage เท่าไหร่มี skill อะไรสามารถอัพได้นะผมว่านะแล้วก็จะมี skin ให้เลือกด้วยแฮะผมว่าแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ปลดล็อกไงก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าถ้ามาดูที่ตัวนี้มันก็จะมี skill มี skin อะไรอย่างนี้เป็นเรื่องปกตินะโอ้โหตามนี้นะครับเดี๋ยวลดลิขสิทธิ์อีกไม่ได้ไม่ได้โอเค ต่อไปครับผมมีนี่เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย Demon นะครับผมโอ้โหตัวละครที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับเป็นเหมือนกับลูกผสมยังไงก็ไม่รู้นะแล้วก็จะมีเป็นอะไรเนี่ยอาโกรัตอาโกรัต <laughs> อะไรก็ไม่รู้เป็นตัว ยาวๆแขนยาวๆตัวขาวๆเนาะแล้วก็จะมีเป็นทางด้านนี่ไดอาโบลโหเท่ว่ะแล้วก็มีเป็นแมนติลิกนะครับผมแมนติลิกตัวนี้เท่ดีเหมือนแมงมุมตะกแตนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ตัวละครนี่เวนดิโก้พิเศษฮาโลวีนแล้วก็ตัว limited เลเวทานนะครับโอ้โหคริสต์มาสก็มีโอ้โหโซกอนโอ้โหดูดีนะครับทุกคนเป็น map ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ประหลาดโดยตรงเลยนะครับทุกคนแต่รู้สึกว่า map นี้ยังเป็น testing อยู่นะ น่าจะไม่ใช่ map ที่เขาเปิดให้บริการเต็มรูปแบบแล้วนะครับทุกคนซึ่งก็จะมีเป็น human ตรงนี้ด้วยนะเฮ้ยมีรถถังมีรถแฮมวี่ด้วยโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับหน่วยเงินเป็นอูรัมนั่นเองโอเค ประมาณนี้แล้วก็ setting ก็จะมีการให้เปิดปิดอะไรต่างๆ นานานะครับผม Shadow Sunray Damage Highlight อะไรอย่างนี้ก็สามารถปิดเปิดได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้นะครับ ในการต่อสู้เราจะใช้ปุ่มไหน 1 2 3 4 อะไรอย่างนี้มี hitbox มีอะไรต่างๆ นานานะ ก็ลองไปดูกันได้นะครับทุกคน แล้วก็ต่อไป Shop store นะครับผมร้านค้าก็จะมีเป็นอะไรวะเนี่ย pre-model แล้วก็มีโอ้โหนะครับมีตัวละคร ที่ไม่ขอพูดก็แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้ game pass extra แล้วก็ skin มี skin ขายด้วยนะโอ้โหราคา 50 Robux เองไม่แพงนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวละครแล้วก็ราคาก็จะระบุตรงนี้อยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ <laughs> ปึ๊บโอเคมาครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ใน map กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้โหก็เหมือนเดิมนะครับมันก็เป็น map แนวต่อสู้นั่นเองนะครับผมโดยที่ว่าเราต้องโจมตีคู่ต่อสู้หรือว่าฆ่าคู่ต่อสู้ให้ได้นะครับผมเพื่อที่จะเป็นการเก็บเลเวลแล้วก็เก็บเงินในการปลดล็อกตัวละครนั่นเองซึ่งโอ้โหตรงนี้ก็จะมีเป็นท่าต่างๆบอกไว้ตรงนี้เลยนะแล้วก็มีท่า R ท่า T มี shift มีเมนูแล้วก็มีตึกเฮ้ยมีตึกให้เราตีตรงนี้นะครับผมน่าจะตีได้นะผมว่าเฮ้ยนี่อะไรข้างใน ดูสิกดหนึ่งทีปึ๊บอ๋อนี่ไงตีตึกได้นะครับ เราก็จะได้เงินมานะครับแล้วก็ได้เลเวลด้วยนั่นเองซึ่งเหมือนเดิมมันแหละนะครับผมถ้าเรา kill คู่ต่อสู้ได้เนี่ยเราจะได้ EXP ที่มากกว่านั่นเองสามารถกด Caps Lock ได้นะครับทุกคนเพื่อเป็นการล็อกแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นปิด UI นะครับผมมี free cam ให้ด้วยมี shift lock มี Server Information อะไรต่างๆนานานะครับก็ลองไปศึกษากันดูได้นะครับโอ้โหนี่โหตัวแล้วเนี่ยโอ้โหจำชื่อไม่ได้แต่ว่าไคจูเหมือนกับใน Pacific Rim หรือเปล่าพิมพ์อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย There is skin for Metallic อ๋อตัวนี้ชื่อตัว Metallic เปล่าวะผมจำไม่ได้นี่ลองตีดิ ตีไปทีนึง เฮ้ยไปดีกว่าไปดีกว่าเฮ้ยผมว่าน่าจะสู้ไม่ได้โอ้ยพ่นไฟมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาดิเอาดิพ่นไฟมาไม่ถึงเอารีบีทออกไป โดน ว้าวโอ้โหทุกคนติด bleed ด้วยผมเฮ้ยตัวนี้โหดจัดโอ้โหไม่น่าไปเปิดมันเลยนี่แน่ ปึ๊บโอ้โหแอนิเมชันเอฟเฟกต์ก็ทำมาดีนะครับทุกคนถึง map มันจะไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ตอนนี้แต่ก็ตัวโมเดลก็ถือว่าดีแอนิเมชันก็ดีเอฟเฟกต์ก็ดีเฮ้ยมันหนีแล้ว มันหนีแล้วตามก่อน มานี่ไปไหนแล้วก็ทุกคนสังเกตดีนะครับผมมุมซ้ายมือจะมีหลอด energy ด้วยนะครับต้องดูดีๆนะเดี๋ยวมันจะหมดเอาโอเคโอเคมันจะหนีมันจะหนี โหผมติดไฟด้วยเหรอ ครบเลยเนี่ยติด bleed ติดไฟไปไหน ยิงลำแสงใส่มันโอ้โห โดนไหมโดนอยู่โอเค เป็นการยิงลำแสงนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ <laughs> ซึ่งก็ทุกคนน่าจะรู้จักตัวละครตัวนี้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันคือตัวอะไรตัวที่ผมเล่นอยู่เนี่ยปล่อยมันไปดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะครับมันก็คงไม่อยากจะให้ผมตีเฮ้ยอะไรเขียวๆเนี่ยโอ้โหเท่ดีนะทุกคน ดูสิอย่ามาตีผมนะขออนุญาต <laughs> ไปก่อนดีกว่าซึ่งมันจะมีหลอดเลือดบอกตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็น EXP ตรงนี้นะครับผมโอ้โหก็ถือว่าน่าเล่นดีนะแต่จะรู้สึกว่าตัวโมเดลแล้วก็ map มันจะเชื่องช้าไปนิดนึงนะครับผมมันไม่ได้แบบเป็นเกมไวอ่ะคือเหมือนกับอย่างเช่นเราใช้บางท่าอย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะแบบช้าๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับตึบกว่าจะทุบพื้นอะไรอย่างงี้ได้นะครับแต่ผมว่าตัวโมเดลก็สวยนะ detail ดีนะครับแอนิเมชันก็ดีสมควรเลยนะครับใช้ได้เลยแหละนี่อะไรเนี่ยตัวเมื่อกี้แน่นอนเลยตั๊กแตนเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล ตั๊กแตนโยงโยงเฮ้ยอะไรเนี่ย ตัวเมื่อกี้แน่นอนตัวเมื่อกี้ตรงไหนเราตัวที่เราไปดูเมื่อกี้ทุกคนแขนยาวโห เป็นเหมือนกับอะไรวะเนี่ยคือง่ายๆนะครับมันน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดในจินตนาการหรือเปล่านี่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับเป็นสัตว์ประหลาดที่เขาอาจจะคิดขึ้นมาเองโดยที่ว่ามีลูกผสมของตัวละครที่มีอยู่จริงในหนังเรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วนี่อะไรเนี่ยนี่เป็นลูกสมุนเหรอ ท่าหนึ่งไปดิ โหยมีท่าสี่ด้วยระเบิดพลัง ตูมว้าตายหมดตายหมดเก็บเวลเก็บเวลก่อนเก็บเวลก่อนสวยสวยงามครับท่าสองกระทืบ ดีมากเอาตามตามตามต้องตามแล้ว เฮ้ยมันระเบิดแล้วมันระเบิดมาแล้วอุ้ย คลิกเมาส์รัวๆทุกคนท่าหนึ่งฟาดหางป๊อปได้ไหมขอคิวทุกตัวสิ เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าเราตีอย่างเงี้ยมันก็จะได้เวลไปเรื่อยๆด้วยนะมันจะเป็นการเก็บเวลเก็บเลือด ไม่ใช่เก็บเลือดสิเก็บเงินพูดผิด ป๊อป โดน แต่ทุกคนต้องสังเกต stamina ดีๆนะครับผม energy อ่ะเพราะว่ามันจะหมดแล้วก็เวลาหมดมันก็จะใช้ท่าไม่ได้นี่แน่โดน โดนตายซะเรียบร้อยโอ้โห ถ้า kill ได้แล้วนะครับเราก็จะได้เงินมาเยอะมากแล้วก็เลเวลที่เยอะมากด้วยนะครับแล้วก็ได้เลือดกลับมาเหมือนเดิมอีกต่างหากก็ถือว่าน่าสนุกดีนะครับทุกคนยังไงก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับทุกคนก็ขออนุญาตฝากทุกคนด้วยนะครับว่าอย่าไปเสียใจเลยนะครับที่ map ที่เรารักเนี่ยตอนนี้ได้จากไปแล้วนะครับผมว่าไม่แน่ใจนะว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่าแต่ก็หวังว่ามันจะกลับมาอีกในรูปแบบที่ถูกลิขสิทธิ์ก็แล้วกันนะครับทุกคนก็ลองหา map อื่นเล่นกันก่อนก็แล้วกันนะซึ่ง map นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวในอนาคตผมก็จะมาเล่นตัวละครทีละตัวไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมถ้ามันไม่โดนลิขสิทธิ์นะแต่ก็น่าจะไม่โดนนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่เขาสร้างขึ้นมาเองนะครับยกเว้นตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนและไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม EP นี้ก็สวัสดีครับ